ครับ ต่อไปครับ เปลี่ยนปรับท่านั่งเรียบร้อยครับ ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาที่ถนัดก็ได้ครับทั้งมือและเท้า พร้อม หายใจช้าๆเข้าลึกๆครับทำความรู้สึกกลับมาเป็นปัจจุบันปกติครับ ให้มีสติรู้ ในปัจจุบันครับ รัตนาองค์พระมาไว้กึ่งกลางกายยกจิตขึ้นไว้กึ่งกลางระหว่างคิ้วมีสติรู้กำหนดคำภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆครับ อย่าเร็วอย่าช้าหรือว่า อย่าให้มันโน้มไปทางใดทางหนึ่งจนเกินยกเว้นไว้แต่ เร็วเพื่อที่จะดึงสติกลับมาหรือว่าดึงความรู้สึกกลับมาให้มัน รู้อยู่ว่าเวลานี้คือเวลาที่เราจะรักษาจิตรักษาใจเราให้ แบ่งแยกกับความคิดที่มันฟุ้งซ่านหรือว่ามีกิเลสมันรบกวนคอย เป็นอุปสรรค อยู่ตลอดทั้งวัน หรือเป็นอกุศล ที่จะมาหมักดองสะสมอยู่ในจิตในความคิดของเรา นะครับแล้วก็ ภาวนาให้เร็วก็ได้ครับหรือเกิดอาการที่มัน จะง่วงนอน หรือถ้ามันรุ่มร้อน ด้วยความคิดหรือตัณหากิเลสที่มันเข้ามากระแทก จะพยายามที่จะปั่นป่วนในความคิดหรือว่าจิตเรา เราก็ภาวนาให้มันช้าก็ได้ครับเพื่อให้มัน ไม่ไหลไป กับอกุศลที่มันพยายามโน้มน้าวหรือพยายามที่จะเกิดจินตนาการมายาในความคิด ซึ่งไม่มีประโยชน์ และในยิ่งในเวลานี้เนี่ย ไม่ได้มีผล ดีต่อการเจริญสติรักษาใจเราเลยทั้งสิ้น ดังการที่เรามีโอกาส เรามี วาสนาได้ เรียนรู้ได้ศึกษาได้รู้คุณค่าของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และคิดว่า ทุกท่านคงรู้ถึงคุณซึ่งไร้ โทษของการเจริญสติ ยกเว้นไว้แต่ จะเกิดโทษก็ต่อเมื่อเรา ท่านทั้งหลาย ใช้ความรู้สึกการภาวนาหรือว่าการคิดอะไรที่มันแปลกแหวกแนวหรือแผลงๆนอกเหนือจาก กฎเกณฑ์หรือว่าคำสอนในพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ผ่านมาก็ดีหรือว่าการรับฟังที่จะพิสูจน์ท้าทายเรื่องที่มันไม่ควร เบื้องต้นมันก็เหมือนที่เราอยู่อนุบาลพื้นฐานต้องปูให้มันแข็งแรงนะคือให้ได้สติได้สมาธิที่แท้จริง เหมือนการลงหลักปักเสาเข็มไป ทำต้องปักให้แน่นจริงๆก่อนนะครับมันถึงจะต่อยอดหรือว่าเพิ่มกำลังในการ คิดพิจารณาไปในเรื่องในข้อธรรมต่างๆก็จะทำให้ท่านเกิดปัญญา ที่มากขึ้น และง่ายขึ้น นั้นหนทางในการที่จะภาวนาหรือหนทางที่ท่านกำลังฝึกอยู่กำลัง เอาชนะกับความคิดหรือเอาชนะกับอารมณ์ที่มัน พยายามที่เข้ามา แบ่งแยกให้จิตมันอ่อนกำลังลงหรือว่าสติมัน ด้อยค่าลง เราต้องพิจารณาดูไอ้สิ่งที่มัน มีกำลังเข้ามาในเวลานี้หรือว่ากำลัง จะมีกำลังมากยิ่งขึ้นในเวลานี้เนี่ย มันเป็นเวลาที่เหมาะที่ควร ซึ่งตลอดทั้งวัน ความแข็งแรงของจิตใจท่านความคิดท่านเนี่ยมันก็พ่ายแพ้กับตัณหาราคะโมหะโทสะมาโดย ส่วนใหญ่แทบ ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ก็ควรที่จะ เป็นเวลาที่เราจะมาฟอกใจล้างใจเรารักษาใจเราเหมือนกับที่เคยบอกไว้ว่า เมื่อเราใส่เสื้อผ้าจีวรหรือว่าจะใส่เป็นอะไรก็ตามแต่ มันก็ต้องมีการถอดซักล้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา ปัจจัยเราก็เหมือนกันครับมันไม่ได้ต่างกัน และยิ่งเรามีโอกาสเช้าฟอกเช้าล้างเช้าซักเช้ากำจัด เย็นทำวัดเสร็จทำวัดเรียบร้อย มันก็จะมีการ ฟอกใจล้างใจรักษาใจทบทวนถึงการที่ผ่านมาของช่วงวันที่ มันมีความวุ่นวาย ปนเปื้อนอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลา มันต้องถามตัวเองย้อนมองกลับไปที่ตนเองว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมันเป็นไปเพื่อพัฒนาหรือเป็นไปเพื่อบดบังความรู้สึกความนึกคิดการกระทำหรือว่าความเจริญต่างๆในจิตของตัวเราครับ แต่จำไว้ว่า ธรรมะไม่เคยให้โทษใคร แต่ข้อสำคัญธรรมะมีไว้เพื่อสอนตัวเรา ขัดเกลาตัวเรา ขัดเกลาใจเราขัดเกลาความคิดเราโดยเฉพาะเป็นสำคัญ ส่วนการที่เราจะให้คำแนะนำหรือว่าเมื่อเรามีความรู้ ถ้าเรารู้จริงเราไปให้คำแนะนำ ผู้อื่น มันไม่แปลกแต่ถ้าเราเป็นเพียงแต่อ่านผ่านมาฟังผ่านมา เรียกศรัทธาแต่เปลือก ศรัทธาแต่เปลือกนอก มันยังไม่ได้เข้าถึงเนื้อถึงแก่นหลีกเลี่ยงการที่จะให้คำแนะนำเพียงแต่ชักชวนให้เขารู้จักให้เขาไปหาหรือว่าไปศึกษาไปประพฤติปฏิบัติ เวลามันเกิดปัญหาเกิดเหตุที่มันตั้งอยู่ไม่ได้เกิดเหตุที่มัน ก่อให้เกิด ความพลัดพรากจากกันหรืออะไรก็ตามแต่ มันก็จะได้ไม่วิตกจริตไม่ เอะอะตกใจโวยวายหวาดหวั่นไปกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาจนบางครั้งบางท่านบางคน และคิดว่าคงเคยได้ยินมาหรือคนใกล้ตัวท่านก็อาจจะเคยมีขาดสติเสียสติ นะครับจิตร้อนหวาดหวั่นไปกับอีกหลากหลายสารพัดนั่นเพราะท่านไม่มีพื้นฐานของความแข็งแรงของความคิดหรือไม่มีพื้นฐานความแข็งแรงของจิตใจท่านเองและข้อสำคัญก็คือไม่มีการเคยรักษาใจและไม่เคยฟังธรรมะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้อง มันก็จะทำให้ท่านมีสติที่อ่อนแอ มีสติที่มันเหลวไหลเหลวแหลก แล้วมันก็เป็นเพียงแต่เหมือนช็อกโกแลตเคลือบ ไอศครีมไว้นะครับ ฟังธรรมะชื่นใจฟังธรรมะแล้วมีความสุขมันสุขเฉพาะเวลาฟัง มันคือกิเลสและตัณหาที่ เป็นกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ มันไม่ได้เห็นถึงเนื้อแท้มันไม่ได้เห็นถึงจิตใจที่แท้จริงของตัวเอง มันก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นความคิดประมาณนั้นนะครับ และเยอะแยะ ในปัจจุบันและยิ่งปัจจุบันนี้เนี่ยการพัฒนา กิเลสความรู้สึกนะครับคือถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ มันไม่ได้ผิดมันเป็นเรื่องปกติของโลกแต่ในเมื่อเราอยู่กับโลกเราต้องแยกมันให้ออกเราอยู่กับตัณหาเราอยู่กับโมหะอยู่กับราคะเนี่ย เราต้องแยกตัวเราให้ออกแยกจิตให้ออกเพราะเราอยู่กับมันเนี่ย มันจะเป็นนายเราไม่ได้ มันจะเป็นผู้ลากจูงเราหรือเป็นหัวหน้าเราไม่ได้มันจะออกคำสั่งไม่ได้เราจะต้องมีความรู้สึกเป็นหัวหน้าเป็นผู้ออกคำสั่งเป็นผู้สามารถกำหนด หยิบจับวาง ถือมั่นหรือกอดรัดไว้ได้ด้วยตัวเราเองไม่ใช่เกิดมาจากแรง แห่งกิเลสมัน ลากจูงหรือมันเกิดมาจากอารมณ์ที่มัน ฟุ้งซ่านจนไม่สามารถบังคับได้อะไรต่างๆพวกนี้ ค่อยๆเป็นครับค่อยๆไปค่อยๆตั้ง ค่อยๆฝึกค่อยๆภาวนา ทีนี้การที่เราจะฝึกเฉพาะเวลาที่เรานั่งอยู่หรือว่าฝึกเฉพาะเวลาที่อยู่ในสถานที่ เฉพาะเจาะจงเนี่ยอย่างเช่นวัดก็ดีกุฏิก็ดีที่บ้านก็ดีในห้องพักก็ตาม มันเป็นเรื่องเฉพาะกิจเฉพาะการ เราก็ต้องมี ความตั้งมั่น ในตลอดทั้งวันที่สามารถกำหนดได้ใช้งานเป็นสมาธิ ใช้สติกำกับกำหนดกับงานนั้นๆนี่ครับ เราก็จะสามารถ เดิน ได้อย่าง ปลอดภัยแล้วก็ ไม่เป็นบุคคลที่ประมาทโลกประมาทธรรม แต่ความก้าวหน้ามันก็จะมีมากขึ้นชัดขึ้นละเอียดขึ้นเป็นขั้นตอนเป็นลำดับ ถ้าเราใช้กิเลสของเราเป็นตัวชี้นำไปเพราะว่าศรัทธาพ่อแม่ครูอาจารย์มีชื่อเสียงไปเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ชวนไปไปเพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะได้อะไรกับการประพฤติปฏิบัติธรรม ตรองใหม่ครับตรองใหม่คิดใหม่ตรึกใหม่ ว่าไอ้ที่มันเกิดนะครับ ความรู้สึกนั้นๆเนี่ย มันเกิดจากศรัทธาที่แท้จริงว่าเกิดจากศรัทธาที่ไฟไม่ฟางวูบเดียวไม่ได้อย่างใจเลิก ผมไม่ได้อย่างใจมันเลิก มันก็เสียของเสียเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีการปรมาสพาดพิงเกิดวิบากเกิดบาปกรรมแก่ตนเองสอนก็ไม่รู้เรื่องฟังก็ไม่ได้ความ วุ่นวายสับสน มันไม่ได้วุ่นวายหรอกครับข้างนอกมันเป็นปกติของมันอย่างนั้นอยู่แล้วเมื่ออยู่กับคนหมู่มากนะครับมันต้องมีความวุ่นวายเป็นเรื่องปกติแต่ไอ้วุ่นวายนั้นมันเป็นวุ่นวายแบบไหนแต่ตัวเราต่างหาก ตัวเราต่างหากที่มันไม่สงบ เราไปดึงความวุ่นวายนั้นมาเป็นตัวคิดตัวพิจารณาหรือว่าเป็นตัว รังสรรค์ปรุงแต่งให้มันเลอะเทอะยิ่งขึ้น นั้นไม่ว่าที่ไหนครับความสงบไม่ได้อยู่ในที่สัปปายะหรืออยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในวัดหรืออยู่ไม่ใช่ จริงๆมันก็ไม่ได้สงบสักที่ ถ้าใจเรามัน วุ่นวายหรือว่ามีความ ฟุ้งซ่านอยู่มีแรงปรารถนามีความต้องการที่จะให้ได้ในสิ่งที่ตนเองคิด ทุกอย่างมันไม่ได้จากความคิดมันได้จากการคิดแล้วลงมือประพฤติปฏิบัติไป มันถึงจะเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จและ อีกสำคัญก็คือเมื่อลงมือประพฤติปฏิบัติมันก็จะรู้ว่าควรที่จะแก้ไขอะไรมันจะมีเกิดข้อบกพร่องแบบไหน มันถึงจะ นำมาสู่การพัฒนาเปลี่ยนแปลงตนเองแต่ถ้าได้แต่ฟังได้แต่ลูบๆคลำๆมันก็จะมีความรู้สึก ดีไปตามลักษณะของ ความฉาบฉวยของความคิดหรือว่า ความรู้สึกนั้นๆมันก็จะไม่ได้อะไร แต่พอจะลงลึกเข้าไปเนี่ยหรือจะตั้งมั่นจริงๆเนี่ย ข้อแม้มันก็จะตามมายุ่งยากไม่มีเวลาสารพัดที่จะยกขึ้นมาอ้าง แต่พอมันมีความทุกข์ขึ้นมา เวลาทั้งหมดเนี่ยสามารถทุ่มเทที่พอทุ่มเทลงไปก็เอาตัณหาไปกำหนดอีก ปรารถนาให้ได้อย่างใจตัวเอง ปรารถนาให้ได้ดังความคิดของตนเองพอไม่ได้ทีนี้ก็เอาอีกเปลี่ยนสำนัก เปลี่ยนครูเปลี่ยนอาจารย์ครูอาจารย์ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกครับเหมือนกันหมดเลยครับพูดให้มีสมาธิพูดให้มีสติพูดให้มีศีลพูดให้มีทานเนี่ยพูดให้รู้จักภาวนาเหมือนกันหมดครับ แต่หลากหลายวิธีการที่จะพูดตามแต่จริตหรือตามแต่วิธีการหรือวิถีที่ท่านเดินมาหรือว่าท่านประพฤติปฏิบัติมาหรือประสบมาท่านก็นำสิ่งเหล่านั้น มาถ่ายทอด และไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าขั้นสูงขึ้นเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงแต่ให้รู้ว่าปัจจุบันนี้เราทำอะไร แล้วเราตั้งใจจริงหรือยังขันติวิริยะสัจจะอธิษฐาน นะครับ จำไว้ให้แม่น ขันติวิริยะสัจจะอธิษฐาน เราต้องมีแรงอธิษฐานเราต้องมีสัจจะต่อคำอธิษฐานของตัวเราและเมื่อเราอยากให้คำอธิษฐานและสัจจะของเราประสบความสำเร็จเราต้องมีความเพียรด้วยความอดทน มันก็จะสามารถพัฒนาตนเองก้าวขึ้นไปเป็นลำดับ แล้วมันตรวจสอบความรู้สึกของตนเองเมื่อมีสิ่งต่างๆมากระทบไม่ว่าจะเป็นรูปก็ดีรสก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีหรือความนึกคิดการจินตนาการอยู่ภายในก็ตามมันฟุ้งซ่านตามไปกับสิ่งเหล่านั้นไหมและถ้าตามไปเนี่ยตามไปนานไหมกว่าเราจะเอากลับคืนมาเนี่ยหรือว่าพอมันเกิดขึ้นกระทบปั๊บเราสามารถหยุดมันได้ ในทันทีทันใด ก็ถือว่าท่านประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งในขั้นหนึ่งมันก็พิสูจน์ขึ้นไปอีกว่าไอ้ความละเอียดหรือว่าตัณหาที่มันมี มันเหมือนตัณหาหนึ่งตัณหาสองตัณหาสามเนี่ย ตัณหาภายนอกจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวครับ เพราะมันสามารถหลีกเล้นหลีกหนี ไม่พบ ไม่ปะทะได้แต่ไอ้ตัณหาความรู้สึกภายในที่มันจำมามันจดมา ที่มันฝังลึกอยู่ในความรู้สึกความนึกคิดของตนเอง ที่มันสามารถจินตนาการแต่งเติมรสชาติโดยไม่จำเป็นต้องมีภาพไม่ต้องมีเสียง ไม่ต้องมีกลิ่นไม่ต้องมีการขบเคี้ยวใดๆทั้งสิ้น แต่งได้หมดแต่งเป็นนางงามจักรวาลแต่งเป็นพระเอกสุดหล่อหรือจะแต่งเป็นขนมแต่งเป็น เรื่องเลวร้ายแต่งได้หมด มันสารพัดที่จะมันเป็นได้ตามแต่ที่คิด อันสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราถ้าเราตามไม่รู้ดูไม่ทันพิจารณาไม่ออกแยกไม่ได้ ยังไงมันก็ก้าวข้ามการมีสติสมาธิไม่ได้ มันการที่จะมีสติมีสมาธิในสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบ มันเป็นทางเดินหรือว่ามันเป็นข้อสอบเป็นโจทย์ที่เราจะต้องเจอ และถ้าสอบตกไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราสามารถสอบใหม่ คือฝึกใหม่เจริญสติใหม่แสดงว่าเรายังอ่อนแออยู่ เรายัง ไม่มีความแข็งแรงพอ ทำใหม่ครับ มันก็จะไปอยู่กับความเพียรความอดทนคือขันติกับวิริยะนะครับ วนเวียนอยู่งั้นครับถ้าเราไม่ยอมไม่ถอย เราไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมถอยยังไงยังไง วันหนึ่ง หรืออาจจะในเวลานั้นเกิดขึ้นในทันทีทันใด ก็เป็นได้สำหรับทุกท่านครับ พวกนี้ไม่เกี่ยวกับมันไม่ได้เกี่ยวกับช่วงชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับช่วงอายุไม่ได้เกี่ยวกับดวงชะตาไม่ได้เกี่ยวกับ วาสนาอะไรทั้งสิ้น แต่เราว่ากันด้วยความเพียรว่ากันด้วยความอดทนว่ากันด้วยการลงมือที่จะทำ เพราะถ้าใช้คำว่า วาสนามันก็ต้องมาโยงกับคำว่าวาสนามีไหมที่เราจะนั่งกรรมฐานวาสนามีไหมที่เราจะได้เห็นมีดวงตารู้ธรรมเห็นธรรม เลิกก็จบกับ เพราะธรรมะมันอยู่เหนือโลก ธรรมะที่เรากำลังภาวนาอยู่มันอย่างที่บอกไปเมื่อวานว่าเราได้หัวใจ เราได้หัวใจของพระศาสนาคือพุทโธธัมโมสังโฆ ในโลกนี้มันไม่มีศาสนาไหนเขาสอนท่านหรอกครับ เอาหัวใจของพระศาสนามามอบให้ท่าน ให้ท่านสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้โดยไม่ต้องใช้ปัจจัยหรือไม่ต้องใช้ เงินทองใดๆมา แลกเปลี่ยนท่านสามารถรับ อย่างดีก็ดอกไม้ธูปเทียนเป็นพิธี เป็นประเพณีเป็นการนอบน้อมถวายสักการะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอบคุณใน สิ่งที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สืบทอดส่งต่อกันมาเป็นรุ่นๆและเราจะเป็นรุ่นต่อไปหรือจะเป็นแบบไหนหรือจะจบอยู่แค่หยุดอยู่แค่ตรงรุ่นท่านคือไม่ไปต่อ คือโง่ต่อไปมืดต่อไปบอดต่อไป อันนั้นก็อยู่ที่ วิธีคิดวิธีประพฤติคือการหวังผลของท่านว่าจะมากหรือจะน้อยแค่ไหน นะครับ มันการที่เรา ได้ฝึกได้ฝนได้ มีโอกาส ได้รู้ว่าการต่อสู้กับโลกภายนอกเนี่ย ถามว่ายากเย็นไม่ได้ยากแต่การต่อสู้กับโลกภายในของเรานี่ ยากแสนยากเนี่ยเดินซ้ายมันก็หันซ้ายเดินขวามันก็หันขวาไม่เดินมันก็พยายามจะให้เราเดิน ไม่คิดมันก็พยายามที่จะผุดออกมาให้เราคิด ไม่รับมันก็ผุดออกมาให้เราอยากรับ แต่ทีนี้แล้วท่านจะทำยังไง ท่านจะแยกอย่างไร ท่านจะเอามือตบหน้าตัวเองครับ เพื่อให้มันหายไปมันไม่หาย มันไม่ได้อยู่ที่หน้ามันอยู่ที่จิตอยู่ที่ความคิด แล้วมันก็ต้องฝึก เพื่อให้เกิดสติชำระล้างฟอกใจตนเองรักษาจิตตนเอง คือพอมันบ่อยๆมันเกิดเป็นจริตมันเกิดเป็นนิสัยเนี่ย มันก็จะง่ายกับการที่เราจะเข้าสู่การมีสมาธิได้ แต่ถ้าเราฝึกไปทำไปทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ไอ้คำว่าเรื่อยๆของท่านนี่คืออะไร ทำไปตามประเพณีปีใหม่ครั้งวันเกิดครั้งวันนักขัตฤกษ์ครั้งหนึ่งเนี่ยวันสำคัญทางศาสนาครั้งหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งมีกี่วันวันสำคัญวันนักขัตฤกษ์หรืออะไรก็แล้วแต่ วันเกิดปีก็มีวันเดียว นะ มันที่เขาชอบใช้กัน คนที่กินเหล้ากินยาหรืออะไรก็แล้วแต่ ปีนึงในพรรษา3 เดือนเว้นทำไมไม่ดื่ม3 เดือนแล้วเว้น9 เดือน มันสำคัญอะไรกับศาสนาเป็นฆราวาสไม่เห็นเกี่ยวกันเลย ไม่เอา9 เดือนเว้นจากสุราเมรัยเว้นจากยาเสพติด มากินแค่ไอ้3 เดือนดีกว่า มันคงไม่ทำให้ท่านหายก็เรียกหาย บาปกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ผิดศีลหรืออะไรมัน คงไม่น่ามีปัญหาแค่3 เดือนนะครับ ก็ทำตัวเป็นคนดี3 เดือนแต่ว่าดื่มจัด9 เดือนนี่ นั้นการมีสติคิดพิจารณา บางคนก็อาจจะคิดว่าอย่างดีปีไงก็ให้มีสัก3 เดือนก็อย่างดีมันก็ถูกของท่านไม่ใช่ไม่ถูกก็ถูก แต่ถามว่าระหว่างมี3 กับ 9เนี่ยไหนมันจะดีกว่ากับตัวท่านเอง มันใช้สมองหรือใช้ปัญญาฟังสืบทอดมาหรือว่าคิดเองได้ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะฟังผู้ใหญ่บอกมาบางทีผู้ใหญ่ก็โง่ผู้ใหญ่โบราณก็โง่เป็นเหมือนกันไม่ใช่ไม่โง่ นะครับ อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเนี่ย เวียนรอบโบสถ์แห่นาครอบโบสถ์ กินเหล้าแห่กันเต้นกันโคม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 เราบอกมันจะกินเหล้าทำไม เขาบอกไปสวรรค์มันเหงาลงนรกมันคึกคักครื้นเครง ไปอย่างที่บอกครับ ว่า เวลามันยังไม่เจอไฟมันไม่รู้หรอกครับว่าร้อน ลองมันเจอแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะรู้ว่าร้อนพอร้อนนี้ก็จะปฏิเสธถอยห่าง มันจะถอยได้ มันเตรียมตัวฝึกไว้ฝึกไว้ครับฝึกไว้ให้มาก จะมากแบบไหนก็สุดแท้แต่กำลังท่าน เหมือนผมนึกถึง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเพิ่ง มรณภาพไปเนี่ยผมเคยไปกราบขอความรู้ท่าน นะครับ แล้วก็ได้ข่าวท่าน เขาออกโรงพยาบาลแล้วก็หลบหลีก คนที่ไปคอยรบกวนท่านมาหลายๆปี ได้ยินมาตลอดจนเพิ่งท่านมรณภาพไปเมื่อไม่กี่วัน ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่ อันนี้อธิษฐานส่งบุญถวายบุญแก่ท่านไป และขอบคุณที่ท่านเคยให้ความรู้ แล้วอยู่ๆเมื่อเช้าเมื่อวานตอนเย็นหรือตอนเช้าผมก็เกิดนึกขึ้นมาถึงท่าน ว่าท่านมีเวลาเตรียมตัว คือพระระดับนั้น สติสามัญสำนึกคงตั้งมั่นมาก นะครับท่านก็คงมีการเตรียมตัวพิจารณาความตายเป็นความรู้สึกเนืองๆตลอดระยะเวลา2 ปี 3 ปีมาก่อนที่จะมาถึงวันมรณภาพท่าน ผมก็เลยมานึกถึงตัวผมเองว่า ในเมื่อเรายังมีจิตสำนึกสามัญสำนึกที่แข็งแรงอยู่เรามีร่างกายที่แข็งแรงอยู่ เราเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ดี ดีกว่าเราไปเตรียมตัวตอนที่มันเกิดป่วยแล้วเจ็บแล้วเนี่ยมันเตรียมไม่ทันหรอกครับ ไหนจะพะวงกับเรื่องเจ็บป่วยไหนจะพะวงกับเรื่องการรักษาไหนจะพะวงกับสิ่งรอบข้างไหนจะพะวงกับสารพัดพะวง อีก108พะวงจะเวลาไหนมาเตรียมตัว ในเมื่อไม่ฝึกจิตฝึกใจให้มันมีกำลังที่จะสามารถละลดเลิกวาง ให้มันสว่างไสวในจิตในดวงวิญญาณความคิดของตัวท่าน มันไม่มีทางบอกได้เลยทุรนทุรายแน่นอน แต่อย่างที่ผมยกตัวอย่าง พอท่านเปิดห้องนึงเปิดไฟกับห้องนึงปิดไฟ โดยที่ทั้งสองห้องท่านไม่เคยเข้าไป ห้องที่ท่านเปิดไฟท่านสามารถเดินไปตามจุดตำแหน่งหยิบของหรือว่าวางของได้ตามความต้องการ กับห้องนึงซึ่งปิดไฟอยู่เนี่ยท่านไม่สามารถจะไปรู้ได้เลยว่าในห้องนั้นมีอะไร จะเดินไปเตะโต๊ะชนโต๊ะขาโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เหมือนกับความตายชีวิตหลังความตายของท่าน เราเคยสร้างแต่อกุศลเนี่ยมันก็เหมือนเข้าไปในห้องมืด จะไปไหน เดินก็เดินไม่ถูกความวิตกก่อนและก่อนจะไปเข้าห้องมืดนั้น กับการที่เราจิตเราเป็นกุศลฝึกฝนมาตั้งสติ ตั้งมั่นมันก็เหมือนเราพร้อม พอหมดสุดท้ายของลมหายใจมันก็เหมือนเปิดเข้าไปในห้องที่มันมีแสงสว่างเราสามารถเลือกเดินได้ ไม่ใช่ไปเร่งเอาจิตรวมไม่ได้ตอนที่จะตายพุทโธพุทโธพุทโธ ไม่มีทางหรอกครับ ความตื่นเต้นกลัวตายไหนจะไปอยู่ที่ไหนไหนจะสารพัด ห่วงสารพัดหาสารพัดอะไรสารพัดอาวรณ์ วุ่นวายสับสนกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าลองนึกลองพิจารณาดูไม่ต้องมากหรอกครับอย่างปัจจุบันเนี่ยหนังสือ4 เล่มที่จะต้องเรียนต้องสอบเนี่ยที่จะถึงอยู่แล้วเนี่ย ท่านยังกังวลเลยกูจะอ่านเล่มไหนก่อน จะอ่านยังไงแล้วจะจำแบบไหนเห็นไหมครับแค่หนังสือ4 เล่มนะ ท่านยังสับสนเลย ว่าอ่านแล้วจะจำหรือเปล่าอ่านไปแล้วนี่จะจำไหม แค่นี้คิดแบบง่ายๆเนี่ยเอาแบบเรื่องง่ายๆที่อยู่ตรงหน้า แล้วท่านลองนึกดูไอ้สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้หนังสือจับต้องได้ ยังปฏิเสธยังต่อรองได้ แต่ไอ้สิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้ต่อรองไม่ได้ ไม่เป็นไรผัดผ่อนก่อนเดี๋ยวขอเลือกไปห้องที่มีไฟช่วยติดตะเกียงให้หน่อยจุดตะเกียงไฟดวงไฟไม่มีก็จุดเทียนก็ได้ ไม่มีครับ มันไปตามกำลังวาสนาบุญกุศลที่ตัวเองทำมากำลังความคิดจิตที่มันตกในเวลานั้นมันก็ลงอบายไป มันดูเหมือนพูดเหมือนตลกนะ คำไม่ได้จับไม่ติดมันเหมือนท่าน ลองนึกถึงสิ่งที่ท่านไม่เคยไป สิ่งที่ท่านไม่เคยไปไม่ท่านคิดว่าไม่มี เวลามีคนมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ผมไม่มีหรอก แต่ผมพูดว่าผมเคยไปอเมริกามาแล้วเนี่ย ผมก็เล่าเป็นตุเป็นตะเลยเป็นตรงนั้นเป็นนี่ผมเคยไป แต่พอเล่าให้ท่านท่านไม่เคยไปแต่ผมไม่มีหรอกโกหกแต่งนิยายเพราะท่านไม่เคยไป นั้นไอ้สิ่งที่ท่านคิดว่าไม่มีไม่เป็นไรอย่าคิดนะ เพราะไอ้ที่พูดมันเรื่องจริง ชีวิตจริงๆไม่ใช่นิยายที่จบแล้ว สร้างใหม่ได้ทำใหม่ได้จบด้วยความสุขจบด้วยความ สนุกสนานหรือจบด้วยความ เศร้าสร้อยอะไรก็ตามแต่นั่นเป็นนิยาย ท่านอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับโลกความเป็นจริง นั้นขอให้อยู่กับความจริงอยู่การภาวนาอยู่การรักษาจิตรักษาใจรักษาคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ เนี่ยถ้ามีลมหายใจอยู่รักษาไว้เลยครับมันได้ประโยชน์กับท่านไม่มีโทษแน่นอน แล้วก็ไม่ให้โทษใครด้วย มีแต่ท่านมาเพ่งโทษแล้วทิ้งไป ทำให้กูเหนื่อยทำให้กูต้องมานั่งรำคาญทำให้กูต้องมานั่งคอยกำหนดคอยมาจับ ก็ทิ้ง ขอเพียงเรามีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจที่แท้จริง อย่างในสมาธิการรวมจิต ต้องเกิดขึ้นได้แน่นอนความละเอียดของลมหายใจ เกิดขึ้นแน่นอนนะ ความสว่างก็เกิดขึ้นแน่นอน ไปละซึ่งความเพียรความอดทน ยึดมั่นในสัจจะและอธิษฐานนะครับ นั้นสิ่งที่ให้สิ่งที่บอกที่สอนมันเป็นสิ่งที่งดงามกับตัวท่านเองดีกับตัวท่าน นั้นขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีความก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ พุทโธธัมโมสังโฆอย่าทิ้งครับไม่ว่าจะเวลาไหนและโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในเฉพาะส่วนตัว เราก็สามารถยึดมั่นถือมั่นกับคำภาวนาได้โดยตลอด แต่วันนี้ก็พอสมควรครับกับเวลาทำความรู้สึกกลับมาให้เป็นปกติปัจจุบันครับ หายใจช้าๆเข้าให้ลึกครับ พร้อมอาราธนาองค์พระขึ้นไว้เหนือกระหม่อมจอมปราสาทตั้งจิตอธิษฐานกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อดีตสมภารเจ้าวาดวัดพุทธไทยสวรรค์ทุกรูปบุรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ขอด้วยอานิสงส์บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญสติภาวนาธรรมวัดเย็น ถวายเป็นพุทธธรรมสังฆบูชานี้จงบังเกิดเป็นพลวะปัจจัยอุทิศไปแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินพระสยามเทวาธิราช บูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันดลบันดาลประทานพรให้เกิดความสงบร่มเย็นแก่ประเทศไทย แต่ขอให้แผ่นดินจงงอกงามไพบูลย์ด้วย ธุรกิจหน้าที่และการงานอุปสรรคขวากหนามสิ่งเลวร้ายภัยทั้งปวงเหตุวุ่นวายโลคาพยาธิ จงมลายคลายหายดับสิ้นสาบสูญไปจากแผ่นดินนี้ และขอความสุขจงปรากฏความเจริญจงมั่นคงและความมั่งคั่งจง มีไปทั่วถึงทุกหย่อมย่า ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีดวงตารู้แจ้งเห็นธรรมมีอริยทรัพย์ภายในตักเข้าสู่พระนิพพานพระพุทธังอนันตังพระธัมมังจักรวารังพระสังฆังนิพพานะปัจจโยตุ